ก่อนที่เราจะเริ่มเข้าเนื้อหาความรู้กันนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมนะครับมาร่วมสนับสนุนเรานะครับด้วยการกดปุ่มจอยครับหรือว่าปุ่มสมัครนั่นเองนะครับที่อยู่ข้างๆปุ่ม subscribe นั่นเองนะครับมาร่วมกันสนับสนุนให้ SpokeDark TV นะครับผลิตเนื้อหาคลิปความรู้แบบนี้ให้คุณติดตามแบบนี้ตลอดไปนะครับและคุณนะครับยังสามารถร่วมสนับสนุนพวกเราได้นะครับผ่านทางบัญชีธนาคารที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยนะครับ คำว่า 1 ประเทศ 2 ระบบนะครับเป็นวลีที่เราได้ยินกันมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ต้นศตวรรษที่ 21 นะครับเมื่อฮ่องกงกลับสู่การปกครองของรัฐบาลสาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับหลังจากที่อยู่ภายใต้การปกครองของอังกฤษมาถึง 156 ปีครับประวัติศาสตร์ของฮ่องกงแบบคร่าวๆนะครับก็คือจีนกับอังกฤษครับทำสงครามกันในปี 1839 นะครับเรียกว่าสงครามฝิ่นครั้งที่ 1 ครับผลคือจีนเนี่ยต้องสูญเสียเกาะฮ่องกงให้กับอังกฤษนะครับในปี 1842 ครับ ต่อมาในปี 1860 นะครับ เกิดสงครามฝิ่นครั้งที่ 2 ครับ จีนเนี่ยนะครับสูญเสียคาบสมุทรเกาลูนให้อังกฤษ ต่อมานะครับในปี 1898 นะครับ จีนเนี่ยให้อังกฤษเช่าพื้นที่ที่เรียกว่า New Territories นะครับ ซึ่งอยู่บนแผ่นดินใหญ่ติดกับเกาลูนและเกาะเล็กเกาะน้อยอีก 235 เกาะนะครับ เป็นเวลา 99 ปีครับดังนั้นนะครับเขตเช่าจริงๆคือ New Territories นะครับส่วนเขตที่ตกเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษแบบเต็มๆเนี่ยก็คือเกาะฮ่องกงและคาบสมุทรเกาลูนครับการหมดสัญญาเช่านะครับก็คือเฉพาะ New Territories เท่านั้นนะครับแต่เหตุที่อังกฤษเลือกจะคืนทั้งเกาะฮ่องกงและเกาลูนไปพร้อมๆกันก็เพราะรัฐบาลอังกฤษนะครับเห็นว่าการค้าและการลงทุนกับรัฐบาลจีนนั้นสำคัญกว่าครับก็อย่างที่เราทราบๆกันนะครับคือหลังจากจีนเปิดประเทศเนี่ยเศรษฐกิจก็เติบโตอย่างก้าวกระโดดนะครับสาธารณรัฐประชาชนจีนก็ได้กลายเป็นตลาดที่มีมูลค่ามหาศาลครับรัฐบาลอังกฤษในสมัยของมาร์กาเร็ต แทชเชอร์นะครับเห็นว่าตลาดจีนเป็นสิ่งที่อังกฤษจะพลาดไม่ได้ครับก็เลยยอมเข้าสู่การเจรจาคืนฮ่องกงทั้งหมดให้กับรัฐบาลเติ้ง เสี่ยวผิงในขณะเดียวกันนะครับรัฐบาลจีนเองก็แสดงเจตจำนงอย่างชัดเจนนะครับว่าต้องการฮ่องกงคืนทั้งหมดครับไม่ใช่เพียงเขตเช่าแม้อังกฤษนะครับจะเพิ่งชนะสงครามฟอล์กแลนด์กับอาร์เจนตินานะครับแต่การมีปัญหาทางการทหารกับจีนเนี่ยก็ไม่ใช่อะไรที่อังกฤษเนี่ยจะได้เปรียบแบบง่ายดายนะครับดังนั้นการเจรจาจึงเป็นหนทางที่ดูสมเหตุสมผลที่สุดครับ นอกจากนี้นะครับจีนเนี่ยที่ทำสงครามฝิ่นและจีนที่ให้อังกฤษเช่าพื้นที่นะครับหมายถึงจีนภายใต้การปกครองของราชวงศ์ชิงนะครับไม่ใช่สาธารณรัฐประชาชนจีนภายใต้การปกครองของพรรคคอมมิวนิสต์จีนอย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนะครับดังนั้นการที่อังกฤษนะครับเลือกคืนฮ่องกงให้สาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับเป็นการตัดสินใจในบริบทการทูตสมัยใหม่ไม่ใช่กระทำตามข้อตกลงสัญญาที่สืบเนื่องจากสงครามฝิ่นแต่อย่างใดเพราะว่ากว่าจะถึงปลายศตวรรษที่ 20 ราชวงศ์ชิงที่เป็นคู่สัญญาเดิมนะครับก็ได้ล่มสลายหายไปจากโลกนี้ไปเกือบ100 ปีแล้วครับ วลี1ประเทศ2ระบบนะครับเป็นคำของเติ้ง เสี่ยวผิงนะครับเป็นสิ่งที่เติ้ง เสี่ยวผิงบอกกับนายเอ็ดเวิร์ดฮีธอดีตนายกรัฐมนตรีและตัวแทนรัฐบาลอังกฤษที่มาเจรจาเรื่องอนาคตของฮ่องกงในปี 1982 ครับถ้าว่ากันตามเอกสารอธิบายเรื่องนี้ของรัฐบาลจีนต่อสหประชาชาตินะครับเขาบอกว่าคอนเซปต์1ประเทศ2ระบบนี้นะครับเป็น scientific concept นะครับคือเป็นแนวคิดทางวิทยาศาสตร์กันเลยทีเดียวนะครับในเอกสารดังกล่าวนะครับบอกว่า1ประเทศ2ระบบนะครับคือความพยายามในการรวมประเทศอย่างสันติครับในเติ้ง เสี่ยวผิงกล่าวว่า1ประเทศ2ระบบหมายความว่ามีประเทศจีนเพียงหนึ่งเดียวโดยจีนแผ่นดินใหญ่จะยึดมั่นในระบอบสังคมนิยมหรือ Socialist System นะครับในขณะที่ฮ่องกงมาเก๊าและไต้หวันจะได้รับอนุญาตให้คงระบบทุนนิยมของตนเองไว้ต่อไปอีกอย่างยาวนานครับในกรณีของฮ่องกงและมาเก๊าเติ้ง เสี่ยวผิงวางนโยบายไว้ว่าหลังการส่งคืนฮ่องกงในปี 1997 และมาเก๊าในปี 1999 ทั้งสองก็จะเป็น 1 ประเทศ 2 ระบบไปอีก 50 ปีครับและกลับเข้าสู่การปกครองของสาธารณรัฐประชาชนจีนแบบเต็มรูปแบบโดยฮ่องกงในปี 2047 และมาเก๊าในปี 2049 ครับเติ้ง เสี่ยวผิงนะครับใช้ 1 ประเทศ 2 ระบบเพื่อเชื่อมเศรษฐกิจของสาธารณรัฐประชาชนจีนแบบปฏิรูปนะครับนั่นก็คือการบอกว่าจีนนะครับเป็นสังคมนิยมที่เปิดรับระบบตลาดครับกับฮ่องกงนะครับซึ่งเป็นเสรีนิยมเต็มที่ภายใต้กฎหมายแบบอังกฤษครับเพื่อจะได้คงความเป็นศูนย์กลางทางการเงินการธนาคารของโลกไว้ต่อไปแต่มาอยู่ภายใต้อธิปไตยของจีนครับแนวคิด1ประเทศ2ระบบนะครับก็ไม่ใช่อะไรที่ใหม่เสียทีเดียวในตอนนั้นนะครับหลายๆประเทศก็ทำกันโดยจัดการในรูปแบบของ Special Economic Zone นะครับหรือเขตเศรษฐกิจพิเศษนั่นเองเนื่องจากบางทีนะครับก็มีธุรกิจบางจำพวกที่รัฐบาลอาจจะเล็งเห็นว่าน่าจะกำไรดีกว่าครับแต่เห็นว่าถ้าปล่อยเสรีเลยเนี่ยนะครับอาจจะก่อให้เกิดความวุ่นวายเกินกว่าจะควบคุมได้ครับตัวอย่างที่เห็นกันมากมายนะครับก็คือธุรกิจจำพวกคาสิโนครับหรือการร่วมทุนต่างๆกับต่างชาติเป็นต้นครับจีนเองนะครับได้เริ่มใช้นโยบายเขตเศรษฐกิจพิเศษมาตั้งแต่ต้นทศวรรษที่ 1980 แล้วนะครับ Special Economic Zone หรือ SEZ นะครับเปิดพื้นที่หลายแห่งในประเทศเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษนะครับเพื่อดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศครับซึ่งโดยมากนะครับก็เป็นเมืองท่าทางตะวันออกเมืองชายแดนและเกาะนะครับอย่างเช่นเกาะไหหนานนะครับหรือที่เรารู้จักกันในนามเกาะไหหลำนั่นเองครับในเขตเศรษฐกิจพิเศษนะครับรัฐบาลท้องถิ่นได้รับอนุญาตให้พิจารณาให้สิทธิพิเศษทางภาษีกับนักลงทุนต่างชาติได้รับอนุญาตให้พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานได้อย่างเป็นอิสระจากรัฐบาลกลางและชาวต่างชาตินะครับสามารถเป็นเจ้าของร่วมในกิจการต่างๆได้ ในเขตเศรษฐกิจพิเศษเหล่านี้นะครับก็แน่นอนอยู่แล้วครับคือเป็นระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยมเต็มๆครับซึ่งขัดกับหลักการสังคมนิยมคอมมิวนิสต์ของรัฐบาลพรรคคอมมิวนิสต์จีนอย่างชัดเจนนะครับแต่ถ้าจะทำการค้ากับประเทศทุนนิยมก็จำเป็นจะต้องมีพื้นที่สำหรับทำธุรกิจเหล่านั้นนะครับรัฐบาลจีนภายใต้การนำของนายเติ้ง เสี่ยวผิงเนี่ยนะครับและผู้นำคนต่อๆมานะครับก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่งในการพัฒนาเศรษฐกิจอย่างก้าวกระโดด GDP เติบโตในอัตราเลข 2 หลักมาอย่างยาวนานครับสรุปอย่างตรงไปตรงมานะครับก็คือ 1 ประเทศ 2 ระบบที่เติ้ง เสี่ยวผิงเสนอให้ฮ่องกงนะครับเป็นวิธีการของผู้นำจีนที่จะผ่อนคลายความกังวลของนักลงทุนต่างชาติในฮ่องกงนะครับว่าจะเกิดความเปลี่ยนแปลงที่กระทบการลงทุนของพวกเขาอันเนื่องมาจากการเปลี่ยนมือผู้ปกครองแนวคิดของเติ้ง เสี่ยวผิงนะครับก็คือความรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจของฮ่องกงมาเก๊าและเขตเศรษฐกิจพิเศษอื่นๆเนี่ยนะครับจะทำให้สาธารณรัฐประชาชนจีนทั้งประเทศกลายเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจที่ประชาชนร่ำรวยอยู่ดีกินดีมากจนใครๆก็อยากจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งรวมทั้งไต้หวันด้วยครับสำหรับฮ่องกงนะครับได้รับสถานะเป็น Special Administration Region นะครับหรือเขตปกครองพิเศษซึ่งมี 2 แห่งในปัจจุบันนะครับได้แก่ฮ่องกงและมาเก๊านั่นเองครับอย่างไรก็ตามนะครับนิยามที่ชัดเจนของคำว่า 1 ประเทศ 2 ระบบนั้นสุดท้ายแล้วก็ยังคงเป็นคอนเซปต์อยู่นั่นเองครับเพราะไม่ได้มีการนิยามในทางกฎหมายอย่างชัดเจนนะครับมีการรับรองสิทธิเสรีภาพของประชาชนชาวฮ่องกงในธรรมนูญการปกครองหรือที่เรียกกันว่า Basic Law แต่สิทธิเสรีภาพนั้นก็อยู่ภายใต้การพิจารณาของรัฐบาลกลางคณะผู้บริหารของฮ่องกงก็แต่งตั้งโดยรัฐบาลกลางและทหารของกองทัพประชาชนก็ตั้งกองกำลังอยู่ในฮ่องกงคำว่า 1 ประเทศ 2 ระบบนะครับก็ยิ่งดูเป็นแนวคิดทางเศรษฐกิจมากกว่าแนวคิดทางการเมืองอย่างเห็นได้ชัดนะครับยกตัวอย่างธรรมนูญการปกครองตนเองของฮ่องกงนะครับในหมวดสิทธิเสรีภาพนะครับสิทธิเสรีภาพข้อแรกในหมวดนี้นะครับก็คือสิทธิเสรีภาพในการเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์หรือการอนุญาตให้เอกชนถือครองกรรมสิทธิ์ได้ซึ่งเป็นสิ่งที่ระบบเศรษฐกิจสังคมนิยมคอมมิวนิสต์แบบจีนไม่อนุญาตครับทั้งนี้นะครับก็เพื่อการันตีสถานะความเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจและการเงินของฮ่องกงนั่นเองครับสิทธิเสรีภาพข้อที่2นะครับเป็นเรื่องของความเท่าเทียมกันของทุกคนภายใต้กฎหมายข้อนี้เนี่ยจะบอกว่าเป็นเรื่องของบุคคลก็ได้แต่น่าจะเป็นการการันตีความเท่าเทียมภายใต้กฎหมายของธุรกิจและทุนต่างๆที่รวมตัวกันอยู่ในฮ่องกงมากกว่านะครับคือบอกว่ารัฐบาลกลางของจีนจะยังคงให้มีการแข่งขันอย่างเป็นธรรมในระบบเศรษฐกิจทุนนิยมไม่มีการแทรกแซงให้ทุกอย่างอยู่เหมือนเดิมหลังจากรวมประเทศสิทธิเสรีภาพของบุคคลโดยแท้นั้นมาอยู่เอาข้อ3ครับคือเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นเสรีภาพสื่อเสรีภาพในการรวมตัวประท้วงเสรีภาพในการนับถือศาสนาก็ว่ากันไปนะครับทั้งนี้นะครับก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่แนวคิด1ประเทศ2ระบบนี้จะเน้นหนักไปในทางเศรษฐกิจมากกว่าอย่างอื่นนะครับเพราะฮ่องกงคือศูนย์กลางทางการเงินแห่งหนึ่งของโลกและศูนย์กลางหนึ่งเดียวของโลกตะวันออกเป็นที่ที่เงินทุนจำนวนมหาศาลนะครับกระจุกกันอยู่การจะดำรงสถานภาพดังกล่าวต่อไปอย่างไม่มีสะดุดนะครับจำเป็นต้องมีการรับรองอย่างแข็งขันจากผู้ปกครองใหม่ให้นักลงทุนได้รับรู้สำหรับจีนเองนะครับก็ตั้งใจจะใช้ฮ่องกงเป็นประตูสู่โลกภายนอกของทุนจีนครับและเป็นช่องทางการลงทุนของนักลงทุนนอกประเทศ ที่ต้องการจะเข้าสู่จีนแผ่นดินใหญ่ด้วยครับ ก็อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมนะครับมาร่วมสนับสนุนเรานะครับด้วยการกดปุ่มจอยครับหรือว่าปุ่มสมัครนั่นเองนะครับที่อยู่ข้างๆปุ่ม subscribe นั่นเองนะครับมาร่วมกันสนับสนุนให้ SpokeDark TV นะครับผลิตเนื้อหาคลิปความรู้แบบนี้ให้คุณติดตามแบบนี้ตลอดไปนะครับและนอกจากนี้นะครับอย่าลืมนะครับคุณสามารถสนับสนุนพวกเราผ่านบัญชีธนาคารนี้ได้เลยนะครับ ในปี 2018 นะครับเงินลงทุนในต่างประเทศของจีนหรือ Foreign Direct Investment นะครับไหลเข้ามาที่ฮ่องกงสูงถึง 55.5% ของเงินลงทุนในต่างประเทศทั้งหมดของจีนครับและเงินลงทุนจากต่างประเทศที่เข้าสู่ประเทศจีนผ่านทางฮ่องกงนะครับก็มีจำนวนมหาศาลถึง 100,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวนะครับซึ่งสถานะของฮ่องกงในฐานะ Financial Hub นะครับของจีนและโลกนะครับก็ยังคงชัดเจนอยู่นะครับอย่างไรก็ตามนะครับปัญหาเกิดขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับเมื่อรัฐบาลกลางของจีนนะครับเริ่มเข้ามาแทรกแซงระบบตุลาการของฮ่องกงครับทั้งนี้นะครับนักสังเกตการณ์เนี่ยวิเคราะห์ว่าน่าจะเป็นผลกระทบของปรากฏการณ์การชะลอตัวทางเศรษฐกิจของจีนแผ่นดินใหญ่ซึ่งเติบโตก้าวกระโดดมานานเมื่อเริ่มเติบโตช้าลงนะครับไม่ทันกับความคาดหวังของประชาชนภายในประเทศความเหลื่อมล้ำระหว่างรายได้ของประชาชนในเขตเศรษฐกิจพิเศษและประชาชนนอกเขตเนี่ยนะครับมองเห็นได้อย่างชัดเจนครับและรุนแรงขึ้นก็จะเกิดคำถามเรื่องความชอบธรรมของรัฐบาลพรรคเดียวอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับและตามแนวคิดดั้งเดิมนะครับของเติ้ง เสี่ยวผิงที่มองว่าเศรษฐกิจของจีนจะยิ่งใหญ่และสวยงามมากจนไม่ว่าใครก็อยากจะเข้ามาร่วมนั้นเนี่ยอาจจะเป็นไปไม่ได้เสียแล้วนะครับและด้วยปัญหาทางเศรษฐกิจของจีนครับอาจจะทำให้ฮ่องกงอิดออดไม่อยากกลับเข้ามาอยู่ภายใต้ประเทศแม่อย่างเต็มตัวจากความไม่มั่นใจนี้เองนะครับการเข้าแทรกแซงกิจการก่อนจะถึงกำหนด50 ปีที่ได้วางเอาไว้ทีแรกจึงสร้างความไม่พอใจและไม่เชื่อใจให้กับชาวฮ่องกงและนานาชาติเป็นอย่างยิ่งครับตัวอย่างที่เห็นอย่างชัดเจนนะครับก็คือกฎหมายส่งผู้ร้ายข้ามแดนไปยังจีนครับซึ่งเป็นสัญญาณที่น่ากลัวมากนะครับสำหรับความน่าเชื่อถือของระบบตุลาการฮ่องกงครับและมีผลกระทบอย่างรุนแรงต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนและธุรกิจต่างๆนะครับที่จำเป็นต้องมั่นใจในระบบความโปร่งใสตรงไปตรงมาและตรวจสอบได้ของระบบยุติธรรมครับกฎหมายส่งผู้ร้ายข้ามแดนฉบับดังกล่าวนะครับเป็นการแก้ไขกฎหมายเดิมในฉบับเดิมนะครับระบุอย่างชัดเจนนะครับว่าการส่งผู้ร้ายข้ามแดนเข้าหรือออกจากฮ่องกงนะครับหมายความว่าเฉพาะฮ่องกงเท่านั้นนะครับไม่เกี่ยวข้องกับส่วนใดๆของรัฐบาลกลางของสาธารณรัฐประชาชนจีนแต่ในกฎหมายฉบับใหม่นะครับระบุว่าฮ่องกงสามารถส่งหรือขอรับผู้ร้ายข้ามแดนได้จากทุกประเทศครับโดยไม่จำเป็นต้องมีสนธิสัญญาส่งผู้ร้ายข้ามแดนต่อกันครับการแก้กฎหมายนี้นะครับหลายท่านอาจจะทราบนะครับว่าก่อให้เกิดการออกมาประท้วงใหญ่โตของประชาชนชาวฮ่องกงนะครับเนื่องจากคนเป็นจำนวนมากเชื่อว่า การแก้กฎหมายนี้ทำเพื่อให้รัฐบาลกลางสาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับสามารถนำประชาชนฝ่ายตรงข้ามกับรัฐไปดำเนินคดีในแผ่นดินใหญ่ได้ครับซึ่งขัดกับหลักการสิทธิเสรีภาพที่ธรรมนูญการปกครองของฮ่องกงได้ระบุไว้ครับและก่อนหน้าจะมีการผลักดันกฎหมายนี้นะครับยังมีการลักพาตัวเจ้าของร้านหนังสือที่ขายหนังสือโจมตีประธานาธิบดีจีนนะครับไปติดคุกในแผ่นดินใหญ่ครับโดยไม่มีกฎหมายรองรับและมีการลักพาตัวมหาเศรษฐีฮ่องกงที่แสดงความไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลจีนไปจากบ้านเช่นกันนะครับหลายท่านนะครับอาจจะไม่เข้าใจนะครับว่าประชาชนฮ่องกงจะเดือดร้อนอะไรมากมายกับสิทธิเสรีภาพในการพูดการแสดงออกหรือการวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลก็แค่อย่าวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลก็จบแล้วนะฮะถ้าไม่อยากติดคุกไม่อยากถูกส่งเป็นผู้ร้ายข้ามแดนไม่รักก็เงียบๆไปสิจะมาประท้วงให้เศรษฐกิจพังทำไมก็ไม่เป็นไรครับเราจะข้ามเรื่องประชาชนไปก็ได้นะครับเพราะเอาจริงๆนะครับในดีลของการคืนฮ่องกงให้กับจีนนะครับความต้องการของประชาชนชาวฮ่องกงก็ไม่ได้อยู่ในสมการของทั้งอังกฤษและจีนอยู่แล้วนะครับจีนต้องการใช้ฮ่องกงเป็น springboard ทางเศรษฐกิจนะครับส่วนอังกฤษก็ต้องการเข้าตลาดจีนแผ่นดินใหญ่คิดว่าคุ้มกับการแลกครับและสิ่งที่ทั้งสองประเทศกลัวที่สุดนะครับก็คือกลัวนักลงทุนจะหนีครับถ้านักลงทุนหอบเงินหนีนะครับจะไม่มีใครเหลืออะไรเลยครับดังนั้นนะครับความเชื่อถือของนานาชาติว่าฮ่องกงจะเป็นเหมือนเดิมนะครับหลังจากกลับสู่จีนนั้นคือพาราเมาท์ครับไม่มีอะไรสำคัญเท่าความมั่นใจของนักธุรกิจอีกแล้วครับเราข้ามความต้องการและความกังวลของชาวบ้านฮ่องกงไปนะครับแต่สิ่งที่เราต้องตระหนักก็คือความเป็นศูนย์กลางทางการเงินของโลกนี้ไม่ใช่ว่าจะเป็นกันได้ง่ายๆนะครับเพราะการเป็นศูนย์กลางนี้เนี่ยนะครับหมายความว่าต้องได้รับการยอมรับจากทุกๆประเทศทุกๆรัฐบาลทุกๆบริษัทยักษ์ใหญ่ของโลกนะครับการยอมรับที่ว่านี้นะครับที่สำคัญที่สุดก็คือการยอมรับในระบบยุติธรรมที่โปร่งใสกฎกติกาที่จะถูกใช้อย่างเท่าเทียมกันกับทุกคนนะครับพูดง่ายๆก็คือมีกฎที่ชัดเจนยุติธรรมและได้รับการยอมรับจากทุกฝ่ายครับนั่นคือฮ่องกงครับนั่นคือระบบที่ค่อยๆถูกสร้างขึ้นมาจนแข็งแรงใน 156 ปีครับนั่นคือเหตุผลที่นักลงทุนยังเอาเงินไปไว้ที่ฮ่องกงนะครับบริษัทข้ามชาติมีสำนักงานใหญ่อยู่ที่ฮ่องกงนี่คือเหตุผลที่เมืองในเขตเศรษฐกิจพิเศษในจีนแผ่นดินใหญ่นะครับไม่สามารถจะก้าวขึ้นมาทดแทนฮ่องกงได้ครับไม่ว่าเมืองเหล่านั้นนะครับจะเจริญรุ่งเรืองและมีโครงสร้างพื้นฐานที่มโหฬารใหญ่โตหรูหราขนาดไหนก็ตามนะครับเพราะนานาธุรกิจนะครับไม่มีความเชื่อมั่นในระบบกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมของสาธารณรัฐประชาชนจีนและการแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมโดยรัฐครับทีนี้นะครับเมื่อรัฐบาลสาธารณรัฐประชาชนจีนพยายามผลักดันกฎหมายส่งผู้ร้ายข้ามแดนฉบับนี้นะครับไม่ใช่เพียงแต่ประชาชนเท่านั้นที่คัดค้านนะครับแต่บรรดาหอการค้าตัวแทนการค้าบริษัทยักษ์ใหญ่ข้ามชาติต่างๆเนี่ยก็พากันแสดงความกังวลอย่างถ้วนหน้าครับหอการค้าสหรัฐอเมริกานะครับแถลงว่า ระบบยุติธรรมของรัฐบาลกลางจีนเนี่ยนะครับมีข้อน่ากังวลมากมาย ได้แก่ความไม่เป็นอิสระของศาล การกักขังโดยไม่มีความผิด การขึ้นศาลไม่เปิดเผยและไม่เป็นสาธารณะ ผู้ต้องหาไม่ได้รับสิทธิ์หรือมีความยากลำบากในการจัดหาทนายความ และสภาพของสถานที่กักขังไม่ได้มาตรฐานสากล ซึ่งรัฐบาลจีนพยายามคลายความกังวลของหอการค้าสหรัฐ โดยการตัดคดีความทางเศรษฐกิจ 9 ประเภทนะครับที่อยู่ในร่างกฎหมายดังกล่าวนะครับออกไปจากร่างกฎหมายส่งผู้ร้ายข้ามแดนครับและเพิ่มอัตราความผิดนะครับที่จะส่งผู้ร้ายข้ามแดนได้จากเดิมกำหนดไว้ 1 ปีเป็น 3 ปีครับแต่ก็ไม่ได้ทำให้ธุรกิจขนาดใหญ่สบายใจขึ้นนะครับเพราะเหล่านักธุรกิจที่มั่งคั่งทั้งหลายนะครับต่างก็กังวลว่ากฎหมายฉบับดังกล่าวเนี่ยจะทำลายเสรีภาพของคน และเสรีภาพในการทำธุรกิจของฮ่องกงที่ทุกคนมีมานานครับนั่นก็เพราะนักการเมืองนั้นนะครับมีอำนาจเหนือระบบยุติธรรมในจีนแผ่นดินใหญ่มากนะครับแม้เมื่อนักธุรกิจต่างชาติทำสัญญาทางธุรกิจในจีน ก็มักจะมีการระบุในสัญญานะครับว่าหากเกิดการฟ้องร้องจะต้องใช้กฎหมาย และระบบกฎหมายของฮ่องกงเท่านั้นครับนี่ก็คือเหตุที่ฮ่องกงคือที่ที่ปลอดภัยในการดำเนินธุรกิจสำหรับนานาชาติที่แท้จริงครับ ยังมีอีกที่หนึ่งนะครับที่ใช้ 1 ประเทศ 2 ระบบที่เรายังไม่ได้ขยายความนะครับนั่นก็คือมาเก๊านั่นเองครับมาเก๊านะครับเป็นกรณีที่ต่างจากฮ่องกงพอสมควรนะครับเนื่องจากมาเก๊านั้นเป็นเมืองขึ้นของโปรตุเกสมาก่อนครับและโปรตุเกสได้แสดงความจำนงจะคืนมาเก๊าให้จีนก่อนปี 1999 ซะอีกครับแต่เติ้ง เสี่ยวผิงเนี่ยได้ห้ามเอาไว้ครับโดยบอกว่าจีนเนี่ยยังไม่พร้อมครับและขอให้คืนในปี 1999 ให้ใกล้เคียงกับฮ่องกงนั่นแหละครับในกรณีของมาเก๊านะครับก็เป็นเช่นเดียวกับฮ่องกงนะครับคือมีธรรมนูญการปกครองของตนเองนะครับและมีกรอบเวลา 50 ปีครับจนกว่าจะกลับเป็นส่วนหนึ่งของจีนโดยสมบูรณ์ครับมาเก๊านะครับไม่ได้เป็นหับทางการเงินเหมือนฮ่องกงนะครับแต่เป็นเมืองคาสิโนครับที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับคือก็เป็นธุรกิจนานาชาติอย่างหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่ได้มีความหลากหลายอย่างฮ่องกงนะครับอย่างไรก็ตามนะครับรัฐบาลกลางของจีนเนี่ยได้ประกาศตั้งเป้าหมายไว้นะครับว่าต้องการให้มาเก๊าเป็นหับทางธุรกิจของประเทศที่ใช้ภาษาโปรตุเกสครับซึ่งก็ได้แก่โปรตุเกสบราซิล และอังโกลาครับแต่ในความเป็นจริงนะครับรอยเตอร์รายงานว่าเป้าหมายนี้น่าจะเป็นไปได้ยากครับเนื่องจากระบบกฎหมายที่มีส่วนผสมของจีนและโปรตุเกสกำลังค่อยๆหมดไปครับนักกฎหมายชาวโปรตุเกสนะครับที่เป็นผู้ฝึกสอนผู้พิพากษานะครับถูกให้ออกจากตำแหน่งครับเพราะจะมีการปรับโครงสร้างครับกฎหมายใหม่นะครับออกมาเพิ่มเติมว่าในคดีที่มีความละเอียดอ่อนนะครับไม่ให้ผู้พิพากษาโปรตุเกสพิจารณาเลยครับระบบศาลที่เป็น2ภาษานะครับก็กลายเป็นภาษาจีนอย่างเดียวคำพิพากษาที่เคยได้รับการแปลเป็นภาษาโปรตุเกสเนี่ยนะครับก็ไม่มีอีกต่อไปครับนอกจากนี้นะครับธุรกิจคาสิโนต่างๆก็เริ่มจะรู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยนะครับกับระบบตุลาการที่ไม่คุ้นเคยนี้นะครับผู้พิพากษาชาวโปรตุเกสในมาเก๊าท่านหนึ่งนะครับได้ให้สัมภาษณ์ว่าเราจะต้องยอมรับและทำตัวให้คุ้นเคยกับระบบใหม่นี้ให้ได้เพราะแท้ที่จริงแล้วนะครับคำว่า1ประเทศ2ระบบก็คือ1ประเทศเฉยๆนั่นแหละ ก็อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมนะครับมาร่วมสนับสนุนเรานะครับด้วยการกดปุ่มจอยครับหรือว่าปุ่มสมัครนั่นเองนะครับที่อยู่ข้างๆปุ่ม subscribe นั่นเองนะครับมาร่วมกันสนับสนุนให้ SpokeDark TV นะครับผลิตเนื้อหาคลิปความรู้แบบนี้ให้คุณติดตามแบบนี้ตลอดไปนะครับและก่อนจากกันวันนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถร่วมสนับสนุนให้เราผลิตผลงานดีๆให้ติดตามมันต่อไปได้ผ่านทางบัญชีธนาคารนี้เลยนะครับ